สวัสดีค่ะ วันนี้วิจะพามาทำเปียกสาคูลำไยน่ากินน่ากินลำไยเนื้อเยอะแบบนี้เลยนะคะ รสชาติอร่อยกลมกล่อมมาก เดี๋ยวเรามาเริ่มทำไปพร้อม ๆ กันเลย ขั้นตอนแรกเนี่ยให้เราตั้งน้ำ 1,200 กรัมให้เดือดค่ะ จุดไฟนะคะ ใช้ไฟกลาง ระหว่างที่รอน้ำเดือดเราก็มาเตรียมในส่วนของสาคู วิใช้เป็นสาคูเม็ดเล็กสีเขียวตราปลาไทย 5 ดาวค่ะ เป็นสาคูคุณภาพดีเลยนะคะ หาซื้อได้ตามห้างสรรพสินค้าทั่วไปซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำทั่วประเทศ และร้านโชห่วยใกล้บ้านท่านค่ะ ใส่น้ำเปล่าลงไปในกระมังเยอะๆนะคะ แล้วก็เทสาคูใส่ลงไปในกระชอนได้เลยค่ะ ถุงนี้ 200 กรัมใส่ให้หมดเลย เราจะจุ่มสาคูลงไปในน้ำให้ชุ่มเลยนะคะ ยกขึ้นยกลงค่ะ ดูว่าให้ชุ่มทั่วทุกเม็ด วิธีการทำแบบนี้เนี่ยเวลาเราเอาไปต้มจะสุกง่ายมาก เม็ดไหนที่ลอยๆเนี่ยแสดงว่าเขายังไม่ชุ่มนะคะ คนหน่อยก็ได้ค่ะ เราก็เอาน้ำในกระมังไปเททิ้งได้เลย แล้วก็พักไว้สักครู่เดียวค่ะ แค่รอเวลาน้ำเดือด ตอนนี้น้ำเดือดแล้วใส่สาคูลงไปได้เลย เราจะใช้ไฟกลางนะคะ ในการต้ม คนช้าๆไปตลอดค่ะ อย่าหยุดมือ เพื่อป้องกันสาคูติดก้นหม้อ แล้วก็ป้องกันไม่ให้สาคูเนี่ยติดกันเป็นก้อนด้วยค่ะ ผ่านไปเพียง 3 นาทีเม็ดสาคูของเราสุกแล้วนะคะ สังเกตได้จากเม็ดเขาจะมีความพองนุ่มๆแบบนี้ค่ะ ไม่เหลือเป็นเม็ดแข็งแล้วนะคะ ก็คือว่าสุกแล้ว ให้เราใส่น้ำตาลทรายลงไป 250 กรัม คนให้น้ำตาลทรายละลาย พอละลายดีแล้วใส่เนื้อลำไยลงไป 600 กรัม 600 กรัมนี้ชั่งเอาแต่เนื้อนะคะ แล้วก็ล้างน้ำสะเด็ดน้ำให้เรียบร้อยนะ ให้แห้งเลยค่ะ600 กรัม คนให้เข้ากันก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่นะคะ ปิดแก๊สได้เลย ยกไปพักไว้ค่ะ แล้วก็มาทำในส่วนของน้ำกะทิเพื่อโรยหน้า ตั้งหม้อยังไม่ต้องจุดไฟ ใส่หัวกะทิกล่องลงไป 500 กรัม แป้งข้าวเจ้า 1 ช้อนโต๊ะ เกลือป่น 1 ช้อนชา คนให้แป้งละลายดีก่อนนะคะ จึงจะจุดไฟขึ้นมาได้ ละลายแล้วค่ะ จุดได้เลยใช้ไฟกลาง คนตลอดนะคะ เพราะว่ามีส่วนผสมของแป้ง คนไปจนกว่ากะทิจะเดือด พอกะทิเดือดขึ้นมาแบบนี้ก็พอได้ค่ะ ปิดแก๊ส ยกลงไปพักไว้ค่ะ รอให้ทุกอย่างเย็นตัวลงก็ตักรับประทานได้ ตอนนี้เย็นตัวลงสนิทแล้วเรามาตักใส่แก้ว 12 ออนซ์ได้เลยค่ะ เนี่ยพอเขาเย็นตัวแล้วมันก็จะข้นขึ้นนะคะ ในส่วนของสาคูเนี่ยจะเห็นว่ามีไตแข็งเล็กน้อยนะคะ ในส่วนนี้ถ้าใครไม่อยากให้มีไตเลยอะตอนที่เราเอาสาคูจุ่มน้ำอะค่ะ ให้จุ่มไว้นานๆหน่อยนะคะ ให้เขาชุ่มทั่วทุกเม็ดจริงๆอะค่ะ แล้วมันจะไม่มีไตแข็งเลย ตักใส่แก้ว แล้วก็ราดน้ำกะทิ 1 กระบวยหรือ 2 กระบวยก็ได้ค่ะ ตามชอบ ตักชิมเลยนะคะ นี่ค่ะ เนื้อลำไยเยอะๆเลย อร่อยมากเลยค่ะลำไยยังกรอบอยู่เลยนะคะ แล้วก็ความหวานความมันเนี่ยกำลังดีเลย วิทำตัวสาคูเนี่ยไม่หวานมากนะคะ เพราะว่าเราจะมาได้ความหวานจากลำไยอีกอะค่ะอันนี้ก็คือพอดีเลยนะคะ ลองไปทำกันดูเลยค่ะทำกินได้ทำขายดี วันนี้เวลาไปก่อนเจอกันใหม่